จะใช้ท่าใหม่นะ คือท่าดูดเลือดนะครับ นี่นะเห็นไหม ไม่หนีตายนะ เรียบร้อยนะครับ เสร็จไปหนึ่งนะตอนนี้ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่ในเกม Mortal Kombat Mobile นะสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะมารีวิวตัวละครที่สามารถใช้ท่าปิดฉาก Brutality ได้ต่อนะสำหรับในรอบนี้นะครับก็จะเป็นของตัวละคร Jade นะ โดยแอดจะรีวิวตัวละครตามชื่อนี้เลยนะ ตัวต่อไปจะเป็นคาบาวนะครับ แน่นอนนะครับ การที่เราจะใช้ท่าปิดฉาก Brutality ได้นะ ตัวละครของเราต้องเป็นตัวละครเพชรเท่านั้นนะครับ ตัวละครการ์ดทองกับ silver จะไม่สามารถใช้ท่าได้นะสำหรับเกียร์ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวแอดจะขอแยกเป็น สอง ประเภทนะ ระหว่างเกียร์ธรรมดากับเกียร์เฉพาะนะครับสำหรับเกียร์ธรรมดาใบแรกนะครับก็คือใบนี้เลยนะ โอจูทูสตาร์นะครับ หรือว่ากระบองของ Jade นะ เป็นเกียร์ระดับ rare นะครับ หรือว่า Equipment ระดับ rare นะ อยู่ในช่อง weapon นะครับ หรือว่ารูปดาบนะ ความสามารถแรกนะครับ เพิ่มการติด critical มากขึ้นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ความสามารถที่สองนะครับ ความสามารถเฉพาะของ Jade นะ หาก Jade หลบการโจมตีได้นะครับ Jade จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับหากเกียร์นี้เป็นระดับ X นะ ตัวละครจะสร้างความเสียหายมากขึ้นนะครับ กับเป้าหมายที่ติดสถานะเลือดไหลหรือว่าพิษนะครับ ส่วนต่อมานะครับ เดี๋ยวแอดจะไปพูดถึงเกียร์เฉพาะนะ หรือเกียร์ที่สามารถใช้ท่าปิดฉาก Brutality ได้นะครับ ซึ่งการที่ทุกคนจะได้เกียร์ปิดฉากมานะครับควรต้องรอหอคอยสกอร์เปียนนะ หรือชิไรริว Tower นะครับ ในหอคอยชิไรริวนะครับจะมีเกียร์ปิดฉากทั้งหมด สาม ตัวนะ ตัวแรกก็คือ Jade นะครับ ตัวที่ สอง ก็คือสกอร์เปียนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับริวแคง เดี๋ยวเรามาดูที่เกียร์เฉพาะใบแรกกันเลยครับ e d e n i a Base Red เป็นเกียร์ม่วงนะครับ หรือว่า Equipment ระดับ Epic นะ อยู่ในช่อง Accessory นะครับ หรือว่ารูปแหวนนะ ความสามารถแรกนะครับ ถ้า Special Attack สองนะครับ จะสร้างความเสียหายมากขึ้น สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะ skill ที่สองนะครับ Power Gen Boost นะครับ หรือว่าการสร้างพลังงานเร็วขึ้นนะ เราจะสร้างเร็วขึ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์นะ ความสามารถที่สามครับ เพิ่มความเสียหายในหอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เพิ่มเลือดให้กับผู้สวมใส่นะครับ สองร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ในหอคอยชิไรริว Tower นะ ความสามารถที่สี่นะครับ set Brutality นะ หากเราติดเกียร์นี้นะครับ คู่กับเกียร์ Epic อีกใบนะ Jade จะสามารถใช้ท่าปิดฉาก Brutality ได้นะครับ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับ หากว่าเกียร์นี้ในระดับ X นะ skill เฉพาะของ Jade นะครับ หาก Jade พ่ายแพ้นะครับ Jade จะดีดตัวเองเข้ามาในทีมนะครับ สามารถรอดจากความตายได้หนึ่งครั้งนะ นั่นไง เฮ้ยทำไมไม่ตายวะ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ มันไม่ตาย นั่นไง เกลียดชิบหายท่าเนี้ย แต่ skill นี้จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าหากว่า Jade โดน Brutality นะครับ เกียร์เฉพาะใบต่อมานะครับ Edenia Force Regen Field นะครับ เป็นเกียร์ระดับ Epic นะครับ หรือว่า Equipment ระดับ Epic นะ อยู่ในช่อง Armor นะครับ หรือว่ารูปชุดเกราะนะ skill แรกนะครับ เพิ่มเลือดให้กับผู้สวมใส่นะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ที่สองนะครับ หากอีกฝั่งนะครับติดสถานะ blind แล้วนะครับ เรามีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่จะสามารถหลบท่า Special Attack ได้นะ สถานะ blind คือสถานะตาบอดนะครับ หากว่าใครนะครับยังไม่รู้สถานะต่างๆในเกมสามารถคลิกไปดูข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะครับ แอดแปะข้อมูลไว้ให้นะ ความสามารถที่สามนะครับ เพิ่มเลือด สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับในหอคอยชิไรริว Tower นะ ความสามารถที่สี่ครับ หากเราติดเกียร์นี้คู่กับเกียร์ Epic อีกใบนะครับ Jade จะสามารถใช้ท่าปิดฉาก Brutality ได้นะ แล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับหากเกียร์นี้เป็นระดับ X นะ ป้องกันการติดสถานะ debuff ทั้งหมดนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในแมตช์แรกกันแล้วนะ เดี๋ยวแอดจะใช้ทีม Day of the Dead นะครับไอเคโนตัวนี้เป็นตัวแบกของอีกฝั่งครับ เพราะฉะนั้นต้องเก็บเคโนตัวนี้ก่อนเลย มาดวลกันหน่อย อย่าเพิ่งตายซะล่ะ ปึ้งเข้าไปโอเค ยังดีนะครับที่มันลดน้อยแอดชอบแล้วที่มันลดน้อยๆอย่างเงี้ย มาเดเดี๋ยวเจดมาทำงานแล้วเนี่ย หนีไหมไม่หนีมึงตาย อ่ะ นี่นะครับชิลเบรกนะกับชิลเจอกันนะครับ เอาชิลไปอีกรอบหนึ่ง อืม แม่ แม่ไม่น่ามาเจอเลยอะ โหหนีเหรอ ยังรอดอยู่ความสามารถเจดตรงทำงาน ถ้าเจดเหลือเลือดตั้งสักกำหนึ่งนะครับมันจะใช้มันจะใช้ท่าใหม่นะคือท่าดูดเลือดนะครับ นี่นะเห็นไหม เหลือเลือดแค่สองพัน นึกว่าจะปิดฉากนะเมื่อกี้ อ่าดวลหลบได้นะเมื่อกี้ ซินเดลไม่น่ารอดแล้วแหละ เสร็จไปอีกหนึ่ง เก็บซินเดลให้หน่อยโอ้มันเอาเรื่องไว้ตัวนี้ น่าจะไม่รอดละซินเดล มาต่อกันอีกแมตช์เลยนะครับเดี๋ยวดูนะว่าอีกฝั่งมันจะคืนชีพได้ไหมมาเจอกันหน่อยเจสันได้ข่าวว่าของดีใช่ไหมตัวนี้มีแค่ช่วงฮาโลวีนอะ เดี๋ยวจะทำให้มันไม่ดีเอง อืมเตะเข้าไป ยอมแพ้ยังเลือดใกล้หมดแล้ว โอ้มันสวนคืนเว้ย เอาเดเอาเด ไม่หนีโดน Brutality นะ หนีก็ดีแล้ว โดนไปสัญญาเบลด เอาไงเรียบร้อยโดนเดมอนแบทเล่นงานแล้ว ไม่หนีตายนะ เรียบร้อยนะครับเสร็จไปหนึ่งแล้วตอนนี้ ว่าไงเหลา เอาอีกสักรอบไหม ตัวนี้ต้องให้เรมแบ็กจัดการแล้ว ได้เวลาดวล Impressive กันได้เว้ย ไม่เป็นไรให้มัน regeneration ไปนะครับ ดูเดี๋ยวมันจะหนีไหม โอ้มันเอาไว้นี่ออกมาไว้รอบนี้ โอ้ยหักคอแล้ว แกต้องได้ชดใช้อย่างสาสมที่แกหักคอเนี่ย ปิดตำนานฆาตกรนะเรียบร้อย อ๋อเต็มหน้า เต็มหน้าเนี่ยเดี๋ยวเดมอนแบทเล่นงานไปแล้ว โอ้เจดฆ่าตายซะแล้ว หน้อยลีอาดปิดฉากมาเลย
It's the dawn of a new reign.
ในรอบนี้นะครับแอดเปลี่ยนมาเล่นทีม Assassin นะกับทีมไรเดนนะครับผลที่แอดไม่เล่นสกาเรตนะครับเป็นเพราะสกาเรตไม่มีท่านะก็เลยเปลี่ยนมาเล่น Mileena แทนนะไรเดนตัวนี้มันกัน power drink สินะ เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันติด strength นะครับเอามา Jade มาเล่นกับมันเลย ถีบไปหนึ่ง แอดว่า Assassin ตัวนี้มัน มันไม่ค่อยเหมาะใส่กับเกียร์เท่าไหร่น่าจะใส่กับ เอ็ม เค สิบเอ็ด ซะมากกว่า หนีมั่งสิหนีได้ข้าก็หนีได้เหมือนกันเอาท่าหนึ่งไปกินซะ ใช้ Dispel ล้างเปล่าไม่ใช้ก็ตายนะ อืมอืมหนีไหมหนีไหมไม่หนีอีก นี่ไงเสร็จแล้วหนึ่ง ปิดฉากเรียบร้อยนะครับตอนนี้ เหลือแค่หนึ่งหน่อเท่านั้น โอ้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  เคาะสักรอบดีไหมเนี่ย Mileena มาเล่นกับมันหน่อยไหม เฮ้ยมันบั๊กอ่ะเนี่ยมันหลบได้อะเมื่อกี้ เป็นไปได้ไง เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
Your head will adorn my throne.
อาจจะทีม เอ็ม เค สิบเอ็ด นะครับเจอกับทีม เอ็ม เค สิบเอ็ด เหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทีมไหนจะแข็งแกร่งกว่ากันนะเจอกันหน่อย คนนี้เขาติดเกียร์ Jade มาเนี่ยเพราะมือมาเรืองแสงนะครับ แต่ถ้า Jade มันตีแอดเมื่อไหร่ต้องโดนอย่างนี้แหละ นี่แหละโดนโดนโดนกรีดอัดเลยตอนนี้ กรีดอัดให้หูแตกเลยแม่ เสร็จไปหนึ่งแล้วตอนนี้ มี buff Immunity นะเว้ย ไม่กลัวเลยอ่ะ อืมอืม ตัวนี้เลือดเยอะมากเลย อืมอืมหนีไหมหนีไหม มาก็ดีแล้วสกอร์เปียน ให้เวลาเป็นร่างโคลนให้แล้ว นี่ไง เอาแล้วนะไรเดนได้เวลาซี่โครงแตกแล้ว ตอนนี้นะครับทุกคนก็อยู่ในแมตช์สุดท้ายนะเปิดมาแม่ขอตีก่อนเลยก็แล้วกัน แม่กรีดอัดแล้วตอนนี้ ควงเข้าไปควงเข้าไป แหมเมื่อกี้กำลังจะง้างตี ไปละแม่ขอหนีเลยแล้วกัน เรียบร้อยโดน passive นบไซบอททำงานนะครับ เตะเลย เสร็จไปหนึ่งแล้วตอนนี้ มาแล้วเหรอ เจ้าตัวละครผี อันนี้ต้องให้แม่มาจัดการนะครับตัวนี้ โอ้ยมันเตะแม่ ว่ะ นี่ไงเนี่ยคิดจะ นี่ไงอีกรอบนึง นี่หนีไหมโอ้มันรู้ทันนะครับมันหนีเลยอะ โอ้โหนุบไซบอทตูออกมาตายเลยเหรอเนี่ย เออ เอ็กซเรย์พร้อมแล้วนะไรเดนไม่หนีอีกเหรอ ไม่หนีโดนนะ เอาสิ ติดเลือดไหลด้วยนะครับ ดูเหมือนจะเป็น part ของซินเดลนะหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
Too easy.